สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับ มาอัปเดตข่าวสารที่เกิดขึ้นในรอบวันนี้กันนะครับผม แต่ว่าอันดับแรกเลยนะครับ ไม่รอช้านะครับ ต้องขอขอบคุณ ซาโบเบตนะครับ เรารักฟุตบอลของเราที่นี่ที่ ซาโบเบตนะครับ นั่นเป็นเหตุผลที่เราไม่เคยหยุดเล่นมันนะครับ กระโดดเข้าสู่ความสนุกกับเราและรับชมการเดิมพันเกมที่สวยงามของฟุตบอลเสมือนจริงนะครับ ที่นี่ที่สโบเบตนะครับ <coughs> มาดูข่าวสารกันในวันนี้นะครับ อย่างที่บอกไปว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ฟุตบอลเลื่อนเตะแบบไม่มีกำหนด เพราะว่าไวรัสโควิด สิบเก้า กำลังระบาดหนักมากนะครับผม ซึ่งทีมที่ดูน่าเป็นห่วงที่สุดก็คือลิเวอร์พูลนะครับ เพราะว่าในเหล่าบรรดาห้าลีกดังเนี่ยพวกเขาแทบจะลอยลำที่สุดแล้วนะครับผมก็ปัจจุบันเป็นจ่าฝูงนะครับ ทิ้งห่างแมนซิตี้อยู่ ยี่สิบห้า คะแนนนะครับ ซึ่งในทางปฏิบัตินี่ต้องการอีกแค่ หก แต้มหรือชนะ สอง นัดก็จะไปแชมป์ทันทีนะครับ ล่าสุดนะครับดูเหมือนแฟนๆเดอะคอปจะสบายใจได้แล้วนะครับ เพราะว่าประธานยูฟ่านะครับ อย่างอเล็กซานเดอร์เซเฟรินออกมา confirm นะครับ เขาบอกว่ายืนยันเลยนะว่าลิเวอร์พูลจะได้ชูถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกอย่างแน่นอนในปีนี้นะครับผม อย่างที่บอกไปคือต้องการอีกแค่ หก คะแนนจาก สอง นัดก็จะไปแชมป์ทันทีนะครับในรอบ สามสิบ ปีนะครับผม บทสัมภาษณ์ของเซฟรินเขาบอกไว้เขาบอกว่าตัวเขาเนี่ยไม่เห็นทางเลยที่ลิเวอร์พูลจะพลาดการชูถ้วยแชมป์นะครับ ต่อให้โปรแกรมที่เหลืออยู่จะแข่งต่อไม่ได้ แต่แชมป์ลีกจะควรอ่าแชมป์ลีกควรถูกตัดสินนะครับ เขาบอกว่าเขามองไม่เห็นภาพที่แชมป์พรีเมียร์ลีกปีนี้จะไม่ใช่ลิเวอร์พูลเลยนะครับ เขาบอกว่าเขาเข้าใจแฟนบอลว่าจะผิดหวังนะครับ ถ้ามันเกิดขึ้นในสนามที่ไร้แฟนบอล แต่เขาเชื่อว่าพวกเขาจะได้แชมป์ไม่ทางไหนก็ทางหนึ่งแน่นอนนะครับ ผมก็เป็นการ confirm เรียบร้อยว่าปีนี้ได้แชมป์อย่างแน่นอนนะครับ แต่อยู่ที่ว่าจะได้ชูเมื่อไหร่แค่นั้นเองนะครับผม ไปดูอีกหนึ่งข่าวนะครับผมเป็นการต่อสัญญาใหม่นะครับของโทมัสมุลเลอร์นะครับกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับ คือย้อนกลับไปช่วงต้นซีซั่นนะครับ มีคำถามเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของอนาคตของมุลเลอร์นะครับ เพราะว่าช่วงหลังนี่เล่นไม่ออกนะครับ แล้วก็อายุเยอะแล้วนะครับ สามสิบ ปีแล้วนะครับ ในยุคของนิโก้โควัชนะครับ มุลเลอร์แทบจะโดนดองเค็มเลยคือไปแค่ส่วนเกินนะครับ ผมก็เลยทำให้มีข่าวเรื่องของการย้ายทีมสูงมากนะครับ แต่ว่าล่าสุดนะครับ พอมาถึงยุคของฮันซี่ฟลิก เจ้าตัวได้กลับมาเป็นตัวจริงอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เล่นได้ค่อนข้างดี เป็นตัวจริงทุกนัดนะครับ ผลงานตอนนี้ของมูลเลอร์คือลงเล่น สามสิบห้า เกมยิงได้ สิบ ประตู แล้วก็ทำไป สิบเก้า แอสซิสต์ถือว่าโหดมากๆนะครับล่าสุดบาเยิร์นนะครับออกมาประกาศจับมุลเลอร์ต่อสัญญาใหม่เรียบร้อยออกไปจนถึงปี สองพันยี่สิบสาม นะครับผมก็ถือว่าเป็นข่าวดีในช่วงที่มีวิกฤตแบบนี้นะครับผมอ่ะนี่เป็นข่าวสารที่คัดมาฝากกันในวันนี้นะครับผม ก่อนจากกันย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับผมทางซาโบเบตมีข้อเสนอสุดพิเศษรอท่านอยู่ในเดือนนี้นะครับเพียงสมัครเปิดบัญชีกับซาโบเบต กรอกรหัสโปรโมชั่น เอ ซี อี สองหก แล้วก็รับโบนัสใหญ่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากยอดฝากแรกได้เลยนะครับถ้าสนใจ สมัครกันเข้ามานะครับที่ แอดไลน์ พี บี เอ็ม หกห้าเก้าเจ็ด อี นะครับแล้วก็บอกด้วยว่ามาจากเซียนหมูนะครับ สวัสดีครับ